สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวเน็ตแห่ชื่นชมคุณตาปั๊มหัวใจน้องแมวช่วยชีวิตจากงูเหลือม ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาแชร์คลิปวิดีโอขณะคุณตาท่านหนึ่งกำลังช่วยชีวิตน้องแมวที่หลงทางมาและโดนงูเหลือมรัดจนช็อก คุณตาจึงทำการ ซี พี อาร์ หรือปั๊มหัวใจให้น้องแมวเพื่อช่วยชีวิตน้องให้ปลอดภัยจากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าน้องแมวมีอาการช็อกอ้าปากค้างและลักษณะเหมือนหยุดหายใจแต่น้องยังมีชีวิตอยู่คุณตาจึงใช้มือขวาปั๊มที่ช่วงอกด้านบนของน้องแมวจนสามารถกลับมาหายใจได้คุณตาทำการปั๊มหัวใจนานนับสิบนาทีหลังจากนั้นคุณตาก็ตั้งใจเลี้ยงน้องแมวหลงทางตัวนี้ไว้เองแต่บังเอิญว่าเจ้าของตัวจริงมาเห็นในคลิป TikTok ทำให้น้องแมวสามารถกลับบ้านที่แท้จริงได้หลายๆคนยังคงชื่นชมในความน่ารักของคุณตาที่พูดกับน้องแมวว่าดีใจที่เจอกันนะไม่ทิ้งหรอกช่วยเหลือกันสู้เขาไม่ได้ไงเขาตัวใหญ่กว่ายาวกว่าเมื่อคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลชาวเน็ตแห่ชื่นชมและขอบคุณคุณตาคุณตายังกล่าวอีกว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตสัตว์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจำติดตาไปตลอดชีวิตถ้ามีโอกาสเจอสัตว์เจ็บอีกก็จะช่วยคุณตายังเล่าให้ฟังอีกว่าการปั๊มหัวใจแมวที่ทำในครั้งนี้นั้นคุณตาได้เรียนรู้มาจากการดู YouTube
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ